เห็นปริมาณของกลางที่ยึดมาได้แล้วน่าตกใจนะคะ ถือว่าเรื่องของยาเสพติดนั้นเป็นปัญหาที่หยั่งรากลึกในสังคมไทยมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ แม้ว่ารัฐบาลชุดต่างๆ จะมีการออกมาตรการในการปราบปรามยาเสพติดออกมาอย่างชัดเจน แต่ถ้าไปดูในสถิตินั้นจะพบว่าในเรื่องของยาเสพติดนั้นไม่ได้ลดลงไปเลยนะคะ ไม่หมดไปสักทีค่ะ และยังมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วอีกด้วย ทั้งหมดนี้เป็นเพราะอะไรมาติดตามกันจากรายงานพิเศษค่ะ
ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ และพยายามร่วมมือกันหยุดยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติด ซึ่งไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่เผชิญกับปัญหายาเสพติดที่นับวันจะทวีความรุนแรงขึ้นในทุกๆปี และแม้ว่าที่ผ่านมาทุกรัฐบาลจะพยายามอย่างยิ่งที่จะลดระดับปัญหายาเสพติดในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ถึงขั้นยกปัญหายาเสพติดขึ้นเป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งมีหัวใจสำคัญคือการบูรณาการการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นระบบมากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดไว้ได้ในช่วงแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไปการแพร่ระบาดของยาเสพติดก็กลับมีแนวโน้มสูงขึ้น โดยเฉพาะยาบ้า เห็นได้จากสถิติการจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาบ้า ทั้งผู้ค้ารายย่อยไปจนถึงรายใหญ่ และผู้เสพที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี ขณะที่หลายครั้งปริมาณยาบ้าที่ยึดได้มีจำนวนนับล้านเม็ด สาเหตุหนึ่งที่การแพร่ระบาดของยาเสพติดยังทวีความรุนแรงมากขึ้น ส่วนหนึ่งเกิดจากมีการสั่งซื้อและสั่งขายจากเรือนจำ โดยการติดต่อซื้อขายจากผู้ต้องขังคดียาเสพติดที่อยู่ในเรือนจำต่างๆทั่วประเทศ ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องใช้วิธีการจู่โจมเข้าตรวจค้นเรือนจำกันอย่างต่อเนื่อง ในช่วงสองปีที่ผ่านมา ซึ่งแม้ว่าการจู่โจมตรวจค้นเรือนจำและการตรวจสอบทั้งเจ้าหน้าที่เรือนจำที่อาจรู้เห็นเป็นใจกับผู้ต้องขังตามเรือนจำต่างๆทั่วประเทศ จะทำให้การลักลอบค้ายาเสพติดผ่านผู้ต้องขังคดียาเสพติดลดลง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีการลักลอบค้ายาเสพติดเนื่องจากผู้ต้องขังได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการซื้อขายยาเสพติดอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบนำโทรศัพท์เข้ามาภายในเรือนจำ จากญาติที่เข้ามาเยี่ยมผู้ต้องขัง และนักโทษที่เข้าออกภายในเรือนจำ กรมราชทัณฑ์ซึ่งเป็นหน่วยงานโดยตรงในการควบคุมดูแลเรือนจำทั่วประเทศ จึงมีแนวคิดในการย้ายผู้ต้องขังคดียาเสพติดที่ขึ้นชื่ออยู่ภายในเรือนจำต่างๆ โดยเฉพาะจากเรือนจำความมั่นคงสูงทั้ง สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ ไปไว้ในเรือนจำเขาบิน หรือเรือนจำซุปเปอร์แม็กซ์จังหวัดราชบุรี
วันนี้เนี่ยการจำแนกนักโทษออกไปเรือนจำความมั่นคงสูงคือเรือนจำกลางเขาบินเนี่ยเราดำเนินการไปแล้วในขั้นตอนที่หนึ่ง คือ นำผู้ต้องขังที่มีพฤติการนะครับในเรือนจำที่มีความเสี่ยงสูงของเราเนี่ยสิบเจ็ดแห่งเนี่ยเราย้ายไปแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคน นะครับพวกนี้จะเป็นข้อมูลของทางเรือนจำกับหน่วยข่าวกรองในพื้นที่เป็นหลักนะครับ ส่วนในล็อตที่สองเนี่ยซึ่งจะดำเนินการภายในวันสองวันนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลของกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดและ สำนักงานปปสนะครับอีกจำนวน เก้าสิบสาม คนส่วนล็อตที่สามเนี่ยจะเป็นข้อมูลของเรือนจำทั่วประเทศนะครับไม่เฉพาะเรือนจำที่มีความเสี่ยงนะครับ
นอกจากการย้ายนักโทษยาเสพติดมาอยู่รวมกันในเรือนจำเขาบินเพียงแห่งเดียวแล้ว สิ่งสำคัญที่ถือเป็นโจทย์ใหญ่ของกรมราชทัณฑ์ก็คือ การปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้ต้องขัง ทีมข่าวอาชญากรรมททบห้า รายงาน